หัวข้อนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง Data Analytics นะครับ แต่ว่าฟังกันไว้แล้วกัน เพราะว่าผมคิดว่าในฐานะที่ผมทำคอนเทนต์ทำอะไรอย่างนี้ด้วยแหละ เลย อยากจะเอาเรื่องนี้มาแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟังกัน จริงๆแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นก่อนหน้าประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้ว มันจะมีวิดีโอ short ของผมใช่ปะจริงๆผมทำมาเป็นเดือนละ เดือนกว่าๆด้วยซ้ำเกี่ยวกับเรื่อง short video ในเรื่องของการทำแบบ Data Analysis อะไรเงี้ย ซึ่ง เอาเข้าจริงแล้วจริงๆวิดีโอ short มันก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะถ้ามองให้มันเป็นประโยชน์นะเนาะ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยถูก type ของคนเท่าไหร่ เพราะว่าวิดีโอ short มันไปไวมาไวไปไวคอนเทนต์ที่เสพจากการดู short อ่ะมันไม่ค่อยติดหัวเท่าไหร่ด้วย อันนี้เป็นส่วนตัวนะครับ อันนี้ เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ คนอื่นอาจจะได้ความรู้อะไรก็ว่ากันไป แต่ส่วนใหญ่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะดึงพลังงาน ดึงเวลาในการ ดู แล้วก็สิ่งที่มันตกตะกอนได้จากการดูหรือฟังจาก short นั้นๆเนี่ย ทั้ง short หรือว่า TikTok วิดีโอหรือว่าอะไร Reels อะไรเงี้ยก็ตามเนาะ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่ วันนี้ผมเลยอยากจะเอาเรื่องเนี้ย มาแชร์ถือว่ามาเล่าสู่กันฟังแล้วกัน มาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังแล้วกันสำหรับคนที่เป็นชาวช่องวิดีโอนี้อาจจะไม่ได้ถูกใจในส่วนของการทำ Data Analysis หรืออะไรเนาะ แต่ ก็ฟังเอาไว้แล้วกัน เพราะว่ามันค่อนข้าง สำคัญอะในส่วนของผมในเรื่องของสมาธิในการโฟกัสเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกัน ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกคนอีกครั้งนะครับผมโอ้โหพูดมานาทีกว่า <laughs> ยังไม่ได้สวัสดีกันเลย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเนาะวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ เป็นเรื่องที่ทุกคนแบบคาดไม่ถึงเลย มันเป็นอันตรายของวิดีโอสั้นที่เราแบบ ไม่เคยรู้มาก่อน ก็ ไปฟังกันนะครับผม เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเวลาที่เราเปิด TikTok หรือว่า YouTube Short หรือ Reels หรืออะไรพวกนี้ แล้วมันทำให้แบบรู้สึกว่าเวลามันแบบหยุดนิ่งไปเลยเนาะถ้าสังเกตดีเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเวลาช่วงนี้มันดูแป๊บเดียวแบบหายฟุบไปเลย 2-3 ชั่วโมงผ่านไป 4-5 ชั่วโมงผ่านไป เราสามารถแบบ scroll ได้เรื่อยๆสวิตช์เนี่ยได้เรื่อยๆ โดยที่เราแบบ ไม่รู้ตัวเลยเวลาผ่านไป วันนี้ครับเราจะมาลองแบบเปิดเผยกันสักหน่อย ความจริงที่อาจจะทำให้พวกเราทุกคนที่ได้ฟังเนี่ย อาจจะต้องคิดใหม่นะในเรื่องของการดูวิดีโอสั้นที่ เราใช้ชีวิตกันปกติเนี่ย หัวข้อที่1ครับผม วิทยาศาสตร์ด้านหลังของการเสพติดสิ่งที่เรียกว่าวิดีโอสั้นเนาะ สิ่งที่เกิดขึ้นในสมองเราครับผมทุกครั้งเวลาที่เราดูวิดีโอสั้นเนี่ย สมองของเราจะปล่อยสารที่เรียกว่าโดปามีน อันนี้ทุกคนน่าจะเคยได้ยินเนาะโดปามีนเป็นสารที่แบบทำให้เรามีความสุขใช่ไหมซึ่งเป็นฮอร์โมนที่มันแบบสร้างความสุขเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขอะพูดง่ายๆนี่ไม่ใช่เรื่องปกตินะไม่ใช่เรื่องธรรมดาด้วยมัน งานวิจัยล่าสุดที่แบบผมไปนั่งอ่านมามันเจอว่า วิดีโอสั้นนะครับมันจะกระตุ้นสิ่งที่เรียกว่า ventral tegmental area หรือว่า VTA ในสมองเรา นี่คือแบบ ส่วนเดียวกันกับการที่แบบ ไอการใช้สารเสพติดครับ เข้าไปกระตุ้น get ไหม get ภาพปะคือมันคือ way เดียวกันเลยนะแบบที่สมองเราคิดว่าไอสิ่งเนี้ยมันคือสารเสพติด get ไหมครับพอ get ภาพไหมนั่นมันแปลว่าสมองของเราอะมองวิดีโอสั้นเหมือนกับสารเสพติด สมองเรามองไอ้ตัวพวกวิดีโอสั้นๆคอนเทนต์สั้นๆอะไรเงี้ย เป็นประเภทเดียวกับสารเสพติดที่ใช้นะตัวผมไม่เคยใช้นะผมไม่รู้เหมือนกันแต่งานวิจัยเขาบอกผมเอางานวิจัยมาเล่าให้ฟังแต่แนบลิงก์งานวิจัยไว้ด้วยเผื่อใครอยากไปอ่านเพิ่มเติมในเวอร์ชันของแบบ original เนาะผมจะแนบไว้ใต้ description นะครับผม อย่างที่2ครับมันมีสิ่งที่เรียกว่าระบบการให้รางวัลที่แบบ infinity แบบให้ไปเรื่อยๆให้ไปให้ไปจนไม่มีวันหมด แต่ละวิดีโอครับมันจะให้ ความ satisfy เพียงแบบชั่วคราวใช่ปะแต่เราก็ต้องการอีก อีก อีก แบบไม่มีวันจบไม่มีวันพอ เหมือนกับเครื่องสล็อตนะครับเครื่องพวก ตู้บาร์ เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าแบบมันจะจบอะไรยังไงใช่ป่ะเราแบบใส่ไปเรื่อยๆถ้าเงินเราไม่หมดเราก็ไม่หยุดอย่างเงี้ย เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับว่าวิดีโอจะสนุกแค่ไหนใช่ไหมแต่เราอ่ะก็หยุดไม่ได้อยู่ดี นี่มันคือวิทยาศาสตร์หลังการที่เราแบบ scroll scroll ไปเรื่อยๆจริงๆนะ หัวข้อที่2ที่ผมอยากจะเอามาแชร์คือมันส่งผลต่อในเรื่องของ focusing สมาธิ concentration เนาะสมาธิสั้น ข้อนี้มันเป็นผลกระทบที่เห็นได้ชัดมากๆไอ้ข้อนี้คือผมอยากจะให้ทุกคนแบบคอย remind ตัวเองจริงๆนะ stat ที่น่าตกใจครับผมจากการสำรวจ จากทาง TikTok เองนะ พบว่าเกือบ 50% ของผู้ใช้เนี่ยของ user เขาเนี่ย รู้สึกเครียด เมื่อต้องดูวิดีโอที่ยาวมากกว่า1นาที เป็นไงเซอร์ไพรส์ไหมคือคนใช้ TikTok เองอะ ครึ่งหนึ่งอะรู้สึกเลยว่าถ้าต้องดูวิดีโอมากกว่า1นาที จะเริ่มมีความเครียด โผล่เข้ามาแล้ว มันหมายความว่ายังไงมันหมายความว่ายังไงลองคิดดูดิครับว่าแบบวิดีโอยาวกว่า1นาทีมันทำให้เราเครียดแล้วเราจะอ่านหนังสือเราจะดูหนังยาวๆเราจะเรียนหนังสือในห้องเรียนได้แบบ โฟกัสจริงๆอะยังไง ลองคิดดูดิแบบแค่นั้นมากกว่า1นาทีอะเรายังรู้สึกเครียดแล้วอะ การที่อ่านโอ้โหชาวช่องผมชอบมากชาวช่องผมดูวิดีโอแบบผมฟังผมพูดเนี่ยเป็นแบบ <laughs> โคตรนานขอบคุณมากนะครับผมแต่ user ที่ใช้งาน TikTok ส่วนใหญ่ เกินครึ่งอ่ะ เขารู้สึกว่าแบบถ้ามันเกินกว่า1นาทีมันเริ่มอันตรายแล้วมันเริ่มมีความเครียดอ่อนๆที่โผล่เข้ามาใน emotion เขาแล้วใช่ไหม ผลกระทบในชีวิตจริงที่เราเห็นบ่อยๆก็เวลาเรียนใช่ไหมครับเราหลุดโฟกัสบ่อย ไม่สามารถที่จะฟังคนที่เขาแบบพูดคนที่เขาสอนอะไรเงี้ยได้นานเนี่ยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมอยากทำวิดีโอนี้ผมค่อนข้างซีเรียสนะ เราเป็นคนสอนใช่ไหมเราก็อยากให้ทุกคนอ่ะโฟกัสเรา บางทีเราไม่ได้สอนสนุกตลอดเต็มคาบหรอกมันจะมีช่วงที่เครียดมันจะเป็นโมเมนตัมอะนึกออกใช่ไหม แต่เราก็อยากให้ผู้เรียนนักเรียนของเราตั้งใจเรียนตั้งใจฟังเพราะว่า มันเป็นเรื่องของการฝึกสมาธิด้วยฝึกการโฟกัสด้วย เวลาที่อ่านหนังสือใช่ไหมครับอ่านไปไม่กี่หน้า มันก็เบื่อ หนังสือเล่มอย่างเงี้ยไม่ต้องถามถึงเลย short video มัน impact เรามากเลยนะครับในเรื่องของการแบบ พฤติกรรมเก่าๆคือมันเป็น new normal เข้าใจแต่ว่า มันไม่ใช่สิ่งมันไม่ใช่ new normal ที่เป็นเรื่องดีอะนึกออกใช่ปะมันทำให้พลังของการโฟกัสเราอะลดลงอย่างเห็นได้ชัด เวลาคุยกับคนเราก็อยากพูดให้เขาจบเอ้ยไม่ใช่เราอยากให้เขาพูดจบเร็วๆเราไม่ได้อยากฟังเขาอะเอ้ยนี่มันส่งผลต่อ relationship นะ มันส่งผลต่อความสัมพันธ์นะ ถ้าเราแบบ ฟังเขาแบบไม่ทันแบบเข้าใจเลยอย่างเงี้ย เราก็ไปสรุปตีความเอาเองกลายเป็นว่า เนื้อหาที่เราได้มันไม่ใช่นึกออกปะมันผิดบริบทไปหมดเลย ก็อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งเวลาที่คุยกับคนเราก็ไม่ฟังเขาจนจบอยากให้เขาพูดจบเร็วๆอยากพูดบ้างอะไรเงี้ยมันแบบ short ที่ run ไปเรื่อยๆมันคือพฤติกรรมแบบเดียวกันเลยนะ short ที่ run ไปเรื่อยๆโดยที่แบบไม่ได้หยุดไม่ได้แบบคิดเลยเวลาที่ฟัง ก็ไม่ได้ตั้งใจฟังเพราะว่าอยากใจดันมุ่งให้เขาแบบ ตอนจบเลยได้ไหม <laughs> สรุปมาเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย หรือเวลาทำงานครับเราก็ต้องเข้าไปเช็คโซเชียลมีเดียบ่อยขึ้นแล้วมันจะมี deep focus ได้ยังไง นึกออกใช่ปะ deep focus นี่เป็นอะไรที่แบบใช้พลังงานเยอะแต่ว่า outcome อ่ะมันค่อนข้างสูงมากกว่าการที่เราใช้แบบเวลาทั้งหมดในการทำอีกนะ อันนี้เป็นอะไรที่แบบ อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟัง นี่ไม่ใช่เพราะว่าเราขี้เกียจนะครับมันเป็นเพราะว่าสมองเราถูกฝึกให้ต้องการ อะไรก็ตามที่เข้ามากระตุ้น แบบไวๆกระตุ้นที่มันรวดเร็วแล้วก็จบๆไปได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วเนี่ยมันคือสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกๆวัน มันมีช่วงก่อนประมาณ 2-3 ปีที่แล้วผมติดโซเชียลมากแต่ทุกวันนี้ผมหยุดไปหมดละผมเลิกเล่น IG เลิกเล่น Facebook เลิกเล่น TikTok แต่ถ้าใครเห็นในวิดีโอ TikTok อ่ะ ก็ใช่ครับผมก็ยังมี account อยู่แต่ผมไม่ได้เข้าไปแบบใช้เวลา spend อยู่กับมันเหมือนเมื่อก่อนแล้วอ่ะ ขนาดทำวิดีโอสั้นในจอผมยังไม่อยากทำเลยรู้สึกว่ามันไม่สนุก รู้สึกว่าสอนทำวิดีโอยาวๆสนุกกว่า นั่นแหละครับผมอันนี้มันก็อาจจะต้อง คิดใหม่ในเรื่องของการใช้ เวลากับ ตัว short video แบบนี้ มันกระตุ้นเรามากเกินไปจนทำให้เราไม่มีเวลาว่างในสมอง เขาเรียกว่าสิ่งที่โซเชียลมีเดียต้องการคือความสนใจของเราใช่ไหมกลายเป็นว่าความสนใจของเราดันไปโยงอยู่กับสิ่งพวกนี้ เราใช้เวลาอยู่กับแพลตฟอร์มมากขึ้นก็กลายเป็นการตลาด พอมีผู้ใช้ก็ต้องมีผู้ซื้อถูกต้องปะผู้ใช้เยอะผู้ซื้อก็เยอะขึ้นหมายถึงเป็นสัดส่วนนะใช้100คนซื้อ50คนใช้1,000คนซื้อ500คนใช้10,000คนซื้อ5,000คนเนี่ยสัดส่วนมัน 10% เหมือนกันอ่ะ มันคือการตลาดอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้น ระวังดีๆครับในส่วนของ emotion ของเรากับเรื่องพวกนี้ นี่อาจจะเป็นวิดีโอพิเศษนะ เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับ Analytics ก็ต้องบอกอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าหลายคนเข้ามาคิดว่าเฮ้ยทำ Analysis อะไรเกี่ยวกับ TikTok หรือเปล่า ไม่ใช่ <laughs> มาเล่าให้ฟังมานั่งอ่านงานวิจัยมาแล้วอยากมาแชร์ ก็อย่างที่บอกว่า สอนเรื่อง Data Analytics ด้วย แต่ก็อยากสอนเรื่องวิชาแบบชีวิตด้วยวิชาจากประสบการณ์จริงๆอ่ะอยากแชร์ เพราะมันทำลายชีวิตเราจริงๆนะ มันรุนชีวิตเรา มัน ลองเปิด screen time ในโทรศัพท์ดูสิ นี่ยังไม่รวมเวลาที่อยู่ในคอม ไม่รวมเวลาที่อยู่ในiPad ไม่รวมเวลาที่อยู่ในแท็บเล็ตต่างๆอีก ที่เราแบบ spend ไป โอ้โหมันเยอะมากเลยนะ บางคนมัน10-20 ชั่วโมงนะวันหนึ่งอะ ไม่ได้นอนอะ10 ชั่วโมงนี่คือหายไปจ้องอย่างเงี้ย10 ชั่วโมงรถผ่านเป็นพันล้านคันต่อหน้า เราอาจจะเห็นอะไรสักอย่างที่กลายเป็นโอกาสเอามาทำนั่นทำนี่ก็ได้ แต่เข้าใจว่าใน TikTok อาจจะเห็นแต่ผลร้ายมันเยอะกว่านั้นไง ผลข้างเคียง ถ้าหยิบในด้านดีมาใช้มันก็ดีไงครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่ <laughs> อารมณ์ล้วนๆตอนนี้ที่อยากจะแบบแชร์ เพราะมันดึงความสนใจของเราไปจริงๆ มาข้อต่อไป มันมีงานวิจัยครับที่ proof มาแล้ว มันมีหลักฐานจากคนที่เขาเป็นแบบ researcher อะไรเงี้ย การศึกษาล่าสุดครับเจาะลึกไปจนถึงระดับเซลล์สมองเลยนะ พบว่าการดูวิดีโอสั้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยข้อ 1 มันลดความสามารถในการ ประมวลผลในหัวเราแบบเชิงลึกอะเรียกว่า critical thinking อะไรพวกเนี้ย ทุกอย่างมันทำให้สั้นไปหมดอะมัน จะบอกว่ามนุษย์โง่ลงก็ไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมา อันนั้นเหมือนกันแต่แค่รู้สึกว่าการคิดของเรามันตื้นขึ้น มันไม่ใช่แบบ deep thinking อะมันเป็นการแบบคิดแบบตื้นเผิน เขาเรียกว่าตื้นเขินแล้วก็ตัดสินใจเลย ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะ นั่นคือข้อ 1ครับผม 2ครับผมทำให้เปลี่ยนความสนใจระหว่าง งานต่างๆ ยากขึ้น คือ เรียกว่ายังไงดี เปลี่ยนความสนใจระหว่าง task ต่างๆ ยากขึ้นหมายความว่า สมมุติว่าเราทำงานอันนึงอยู่ใช่ปะ แล้วเรา มันคือ multitasking แต่ว่า performance ในการทำ task ที่ 1 จะไม่ดีเท่ากับการทำ task ที่เหลือ เพราะว่าเราดัน split attention ของเราไปอยู่ ในแต่ละ task ที่เหลือ พูดง่ายๆคือพลังงานในการที่เราใช้กับ task ที่เหลือเนี่ย มันคือพลังงานที่เราถูกย่อยมาจากที่หนึ่งแทนที่เราจะทำเสร็จไปแบบ stack 1 stack 2 stack 3ใช่ปะเราดันเอา stack 1 2 3มาไว้ด้วยกัน แล้วเราก็ทำแบบแบ่งเวลา มันทำให้เราแบบไม่สามารถโฟกัสได้ดี แล้วก็มีผลกระทบเชิงลบต่อการ เรียนการศึกษา การใช้เวลาอยู่กับการทำนั่นทำนี่ ที่ต้องใช้ระยะเวลานานๆ โดยตรงครับผม มันไม่ใช่แค่ในแค่เด็กนะ เรื่องพวกเนี้ย เด็ก ถูกเลี้ยงมาด้วยแบบหน้าจอ อันนี้อันตราย โคตรของโคตรอันตราย แต่ในรวมถึงผู้ใหญ่ด้วยเหมือนกันครับ ลองไปย้อนดูเลยคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่บ้านเนี่ย คือแกทำงานมาตลอดชีวิตละ แล้วแกต้องอยู่บ้านอ่ะไม่มีอะไรดู TikTok แกไม่สามารถมาดูทีวีนานๆได้เหมือนกับเราแล้วนะ แกดู YouTube ดูอะไรเงี้ย แล้วแกก็ไหลๆของแกไป วันหนึ่งก็หมดไป 4-5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงสักปุ๊บหันปุ๊บเล่นโทรศัพท์หันไม่ปุ๊บเล่นโทรศัพท์อีกคือ เฮ้ย มันไม่ใช่นะอะไรแบบเนี้ยคือแล้วเวลาที่เราคุยกันล่ะเรา เอาโทรศัพท์วางไว้บนโต๊ะเดี๋ยวนี้เป็นอีกหัวข้อนึงที่ผมอยากจะมาเล่าเหมือนกันรอบหน้าแล้วกันเนาะเอาโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะ ถึงแม้ว่า จะเอาวางไว้บนโต๊ะเรายังรู้สึกแบบ มันจะไปจับโทรศัพท์ตอนไหนวะอย่างเงี้ยนึกออกปะเวลาที่เราคุยกับคนที่อยู่ข้างหน้าเราหรือแบบอยู่ด้วยกันอะแต่มือเล่นโทรศัพท์ผมรู้สึกว่า attention มันไม่เหมือนกันกับการที่ เราทั้งคู่เก็บโทรศัพท์แล้วนั่งกินข้าวเราคุยกัน มันไม่เหมือนกับเมื่อก่อนจริงเนาะ คนที่เรียนอ่ะช่องผมเนี่ยผมก็เดาว่าน่าจะเป็นคนที่รู้เรื่องพวกนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงใช่ปะ ไม่รู้จะพูดยังไงใช่ไหมผมในฐานะแบบสื่อตัวเล็กๆอะอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังจริงๆนะมันค่อนข้างที่จะแบบเซนซิทีฟกับ สมองกับชีวิตกับ relationship อะไรหลายอย่างจริงๆ ไม่ใช่แค่เด็กแต่รวมถึงผู้ใหญ่ด้วยมันไม่เหมือนเมื่อก่อน งานวิจัยครับพบว่าทุกวัยเนี่ยได้รับ Impact เหมือนกันไม่ใช่แค่เด็กหรือวัยรุ่นเท่านั้น คนที่ดูวิดีโอสั้นแบบหนักมากใช้เวลาเยอะมากเนี่ย มีโอกาสเป็นการเสพติดได้การเสพติดวิดีโอสั้นและมีอาการที่เรียกว่าแบบ TikTok brain short brain อย่างเงี้ยเดี๋ยวอ่านที่งานวิจัยด้านล่างกันได้นะ สมองมันคือสมองที่ต้องการการกระตุ้นแบบรวดเร็วตลอดเวลา หลังจากเล่นเสร็จรู้สึกยังไงบ้าง happy ปะ ไม่นะมันเป็นความรู้สึกกลางๆอะ หรือไม่บางทีก็ down ไปเลยแล้วถ้าเราเริ่มวิดีโอพวกเนี้ยตั้งแต่หัววัน วันนั้นของเราจะเป็นวันที่แบบ อะไรวะอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ ผมอะเคยดู วิดีโอใน Twitter แต่ก่อนนานมากละ ผมจำได้ว่าเคยมีชาวต่างชาติน่าจะเป็นคนจีนหรืออะไรผมไม่ได้บูลลี่ว่าคนจีนนะ มาที่สนามบินสุวรรณภูมิมั้งแล้วเขาแบบตบหน้า พนักงานที่สนามบิน แล้วผมดูตอนเช้า ผมยังไม่ทันเริ่มทำอะไรเลยวันนั้นทั้งวันผมดาวแบบ ภาพนั้นติดตาทุกวันนี้ยังจำได้อยู่เลย รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมโลกนี้มันรุนแรงจังวะ คือ ดาบสองคมนะ แต่ส่วนใหญ่เป็นคมที่เจ็บซะด้วยสิเป็นคมที่สร้างบาดแผลเป็นคมที่สร้าง อันตรายซะด้วยสิที่แบบเราเอามาใช้ในแต่ละวันเนี่ย นั่นแหละเลยกลายเป็นว่า มันต้อง มีอะไรแบบเนี้ยให้เราแบบ คิดสักหน่อยไหมที่แบบ avoid มันอะ ก็แล้วเราฟังผมมาเกือบ15นาทีละ เราจะทำยังไงดี กับเรื่องพวกนี้อันนี้ผมก็แบบ นั่งคิดคิดแล้วคิดอีก <laughs> คิดแล้วคิดอีกว่าเอ้ยแล้วเราจะ ทำยังไงกับมันเราหลีกเลี่ยงมันไม่ได้เนาะเอาดีๆ ผมไม่ได้บอกให้ทุกคนเลิกดูนะให้แบบหักดิบมันผมอะบางคนก็ใช้ทำงานใช่ไหมล่ะ ผมก็ยังใช้ YouTube เนี่ยที่ทำวิดีโอเนี่ยก็ทำเป็นการศึกษาใช่ไหม ก็ใช้ YouTube ในการทำสื่อแต่ขอบคุณนะที่ฟังผมมาจนถึง 15-20 นาทีเนี่ย คิดว่า1นาทีก็อาจจะไปแล้ว <laughs> ก็มี นั่นแหละครับผมไม่ได้บอกทุกคนเลิกดูวิดีโอสั้นทันที ไม่ได้แบบให้ cancel แต่เราควรมี สติ อยู่กับมันและตัวเราด้วย เราควรจะรู้ว่าเราควรใช้เวลาเท่าไหร่เราควรจะรู้ว่ามันควรจะเอาเวลาเราไปเท่าไหร่ เราควรเป็นคนควบคุมมัน อย่างเช่น 1จำกัดเวลาหน่อยไหมตั้งเวลาเตือนประมาณสัก10 ถึง 15 นาทีเนี่ยต่อครั้งเวลาที่เราแบบดู short video สนุกขำดูคลิปหมาแมวอะไรเงี้ยคือมันดีมันสนุกมันตลกถ้ามันไม่ใช่แบบ negative video นะ จำกัดแต่ก็ต้องจำกัดเวลาเพราะอย่างที่ผมบอกสมองเรามองมันคือมองมันว่าเป็นสารเสพติดไม่ได้มองว่า เป็นมีเดียเป็นอะไรเหมือนที่แบบเราคิดอ่ะ2สร้างช่วงเวลาให้กับตัวเองบ้างมีเวลาให้กับตัวเองบ้างที่จะมีเวลาว่าง อันนี้สำคัญเราไม่จำเป็นต้องคิดอะไรทุกอย่าง เราไม่จำเป็นต้อง มีอะไรทำตลอดเวลา เราแค่หยุดพัก มองท้องฟ้าเงยหน้าดูนกบ้างก็ได้ไม่เป็นไรหรอก มันไม่ กี่บาทหรอกครับมันไม่เสียอะไรด้วยซ้ำมันเสียเวลานิดเดียวแต่มันทำให้สมองเราหยุดพักไงลองหาเวลาที่ไม่มีสิ่งกระตุ้นอะไรใดๆเนี่ย แบบนั่งนิ่งๆบนสนามหญ้าถอดรองเท้าเดินบ้าง เอามือแตะน้ำเนี่ยแล้วรู้ว่ามันคือน้ำจริงๆรู้ว่าตอนเนี้ยแบบ นี่คือน้ำนะ ตอนที่ฟังผมอยู่เนี่ยรู้ใช่ไหมว่าฟังผมอยู่ ไม่ใช่แบบสวิตช์ไปนั่นไปนี่ ไม่ใช่แค่เปิดเพราะว่าอยากจะพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่ ผมว่าไม่ดีนะแบบเนี้ยอันนี้ลองคิดดูดีๆ อันที่3ลองฝึกสมาธิดูบ้าง ข้อนี้มันเป็นสิ่งที่ผมฝึกมาตลอดตั้งแต่แบบช่วงมหาลัยละคือพยายามฝึกนั่งสมาธิ ฝึกสมาธินั่งสมาธิยาวๆเนี่ยดีนะ แต่การฝึกสมาธิไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิครับ มันมีอะไรหลายอย่างที่สามารถสร้างสมาธิให้กับเราอันนี้ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะแยกไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ อะไรก็ได้ขอให้เป็นหนังสือ มันเป็นการโต้ตอบแบบ2ทางนะครับ คือหนังสือเปิดเราอ่านเข้าสมอง แล้วก็ไดเจสมันออกมากลายเป็นความคิด อันนี้มันดีนะแล้วเราก็อยู่กับมันได้นะค่อยๆฝึกก็ได้ครับวันละหน้าวันละหน้าวันนี้หน้าหนึ่งพรุ่งนี้อาจจะหน้า2บรรทัดพรุ่งนี้อาจจะเป็นหน้าครึ่งวันในอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปวันใน 2-3 วัน ดูสารคดียาวๆบ้าง สารคดี National Geographic เนี่ย documentary ของประวัติใครสักคนเนี่ย นั่งฟัง ลองโฟกัสดูบ้างกับสื่อแบบนี้ เพราะ short video ไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้ให้ฟังคือ short video ต้องการจะให้มันจบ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 อะไรเงี้ยไป แต่ก็บอกแต่ผมก็ว่าไม่ได้นะ short video ก็คือแบบทำเงินได้เยอะมากถ้าคุณจะมองทุกอย่างเป็นทุนนิยม ก็ต้องยอมแลกมากับสมาธิที่หายไป ซึ่งผมมองว่าไม่ใช่ สมาธิเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะผมมองอย่างนั้น ฟังพอดแคสต์ ยาวๆบ้างฟังคนหนึ่งพูดเนี่ยฟังผมฝอยก็ได้ ฟังผมฝอยก็ได้เนี่ยผมเล่าอะไรฟังผมพูดอะไรฟังเนี่ยก็นั่งฟังไปก็ได้ครับผม หรือฟังเพลง ที่เป็นเพลงจริงๆเพลงเต็มๆที่ไม่ใช่เพลงแบบฮุกอย่างเดียวอะนึกออกปะ ฮุกแล้วฮุกอย่างเดียวมันอยู่ในวิดีโอสั้นไง ซึ่งย้อนกลับไปเหมือนเดิมเห็นปะ ลองฟังเพลงเต็มๆลองฟังไม่ต้องคิดอะไรก็ได้นะฟังเฉยๆอย่างเงี้ยครับก็ได้เหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายอันนี้เป็นคีย์หลักก็ทำไหมไม่รู้เหมือนกันเหนื่อยนะเนี่ยออกกำลังกายกิจกรรมทางกายมันช่วยเสริมสร้างโดปามีนจริงๆโดปามีนที่แท้จริง อยู่แล้ววิ่งเดิน เล่นเวท อะไรก็ได้เล่นกีฬาที่มันไม่ต้องอยู่กับโทรศัพท์ครับเป็นโดปามีนที่ต้องสร้างด้วยร่างกาย คือมันมาจากการออกกำลังกายนะอะไรแบบนี้ ค่อยๆทำก็ได้นะผมไม่ต้องแบบ เปลี่ยนแปลงว่าวันนี้จะลบแอปออกละไม่เอาพรุ่งนี้กลับไปเหมือนเดิมละผมว่า มันต้องค่อยๆทำ ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไม่ต้องแบบ big change อะไรขนาดนั้นในวันเดียวเนาะเริ่มจากการแบบอย่างที่ผมบอกอ่านหนังสือวันละ10หน้าก็ได้อะง่ายๆนั่งสมาธิวันละ5นาที5นาทีเริ่มแบบง่ายไปอาจจะเป็นพรุ่งนี้6ไหม6ไปสัก1อาทิตย์ไหมอาทิตย์ที่2เป็น7นาทีไหม8นาที แรกๆมันยากครับทุกอย่างตอนที่เราเล่นช็อตแรกๆมันง่ายปะ เปิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เพราะมันถูกออกแบบมาให้มันง่ายครับทุกคนเลยเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็กลายว่าเราเป็นกันอย่างเงี้ย <laughs> เลยแบบ เข้าใจต้องเข้าใจตรงนี้มาด้วยหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงมันคือเราต้องฝึกให้สมองของเราอะครับ สามารถทนกับสิ่งที่เรียกว่าความเบื่อได้ ปล่อยให้สมองเราได้เบื่อบ้างปล่อยให้ร่างกายของเราได้เบื่อบ้าง ปล่อยให้ร่างกายของเรามันหัวสมองของเรามันเกิดคำว่าน่าเบื่อจัง แต่ไม่รู้สึกที่มันแบบแย่นึกออกปะ ให้มันเบื่อบ้างให้มันพักบ้าง ก็ครับทุกคนฟังมาจนถึงตอนนี้มันก็อาจจะดีและอาจจะไม่ดีเนาะมีแต่ผมแนะนำวิธีไปหมดแล้วนะวิดีโอสั้นมันไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบร้ายแรงอะไรขนาดนั้นไหม ไม่รู้เหมือนกันแต่มันก็เหมือนกับอาหารหวานมันคือของหวานที่เรากินแบบนิดหน่อยๆก็อร่อยแต่ถ้ากินเยอะเกินไปมันก็เบาหวานนะครับกินไปก็เป็นโรคได้ใช่ไหม สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการมีสติอยู่กับ สิ่งที่เราเลือกที่จะใช้เวลาคอนซูมกับมันเนาะสิ่งที่เราบริโภคเพราะว่าสมองของเรามันเป็นสิ่งที่ สุดยอดมากสมองเราเป็นสิ่งที่แบบล้ำค่าที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยแบบคนเราจะมีอ่ะในเผ่าพันธุ์มนุษย์จะมีอ่ะ ก็ฟังมาจนจบครับผมสุดท้ายละ ก็ขอบคุณนะผมถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ช่วย คิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เอาไว้ด้วยก็ได้แล้วก็ อย่าลืมลองหยุดดูวิดีโอสั้นสักวันนึงแล้วก็ลองสังเกตดูว่าตัวเองจะรู้สึกยังไงสังเกตความรู้สึกของเราเนี่ยว่าเป็นยังไง ผมรับรองเลยว่าแบบ เราเนี่ย จะรู้สึกแปลกใจแน่นอนว่าแบบเอ้ย มันมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ไว้แค่นี้